ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์วันละมาตรากับ Tax-EZ ค่ะ วันนี้เรามาต่อกับมาตรา สี่สิบสอง เงินได้ที่ยกเว้นภาษีกันนะคะ มาตรา สี่สิบสอง เงินได้ที่ยกเว้นภาษีอยู่ภายใต้บทบัญญัติแห่งประมวลรัษฎากร ลักษณะสอง ภาษีอากรฝ่ายสรรพากร หมวดสาม ภาษีเงินได้ ส่วนสอง การเก็บภาษีจากบุคคลธรรมดา ดังนั้นมาตรา สี่สิบสอง จึงอยู่ภายใต้ส่วนสอง หมวดสาม ลักษณะสอง แห่งประมวลรัษฎากรนะคะ เวลาอ่านเราอ่านย้อนกลับขึ้นไปแบบนี้นะคะ ค่ะ มาตรา สี่สิบสอง ระบุว่าอะไรคะ เงินได้พึงประเมิน เงินได้พึงประเมินตามนิยามมาตรา สามสิบเก้า เนาะ ซึ่งมีทั้งหมด แปด ประเภท วงเล็บหนึ่ง ถึงวงเล็บแปด ตามที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เรียนก็สามารถกลับไปย้อนฟังได้ เงินได้พึงประเมินประเภทต่อไปนี้ ให้ได้รับยกเว้นไม่ต้องรวมคำนวณเพื่อเสียภาษีเงินได้นะคะ ก็คือถ้าเรามีเงินได้พึงประเมินค่ะ ตามมาตรา สี่สิบ เรามีเงินได้พึงประเมินเนาะ เรามีหน้าที่ต้องเสียภาษี เรามีหน้าที่ต้องเสียภาษีเนาะ สมมุติว่าเรามีเงินได้พึงประเมินทั้งหมด ไม่ว่าจะประเภทอะไรก็ตามเนี่ย เรามีอยู่ สิบ ล้าน เราก็ต้องเอา สิบ ล้านนั้นนะคะ ไปรวมคำนวณเสียภาษี แต่มาตรา สี่สิบสอง ค่ะ กล่าวยกเว้นไว้ บอกว่าอะไร บอกว่าเงินได้พึงประเมินประเภทต่อไปนี้เนี่ย ให้ได้รับยกเว้น ไม่ต้องเอาไปรวมคำนวณเพื่อเสียภาษีนะคะ สมมุติว่าเรามีเงินได้พึงประเมินในมาตรา สี่สิบสอง ที่เขาระบุไว้ในมาตรา สี่สิบสอง เนี่ย อยู่ที่ ห้า ล้านบาท ห้า ล้านบาท ดังนั้นนะคะ เงินที่เราจะไปคำนวณเพื่อเสียภาษีจึงเป็น สิบ ล้านลบ ห้า ล้านนะคะ จึงนำไปคำนวณแค่ ห้า ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้ยอดเงินภาษีของเราก็จะลดลงไม่ต้องไปรวมคำนวณนะคะนะคะ อ่ะ ต่อมา มีอะไรบ้าง เมื่อวานเราเรียนแล้วมาตรา สี่สิบสอง โดยตรงเลยในกฎหมายแม่บทเนาะ มีหลายๆวงเล็บเลย คราวนี้เรามาดูต่อที่กฎหมายลูก มาตรา สี่สิบสอง วงเล็บ สิบเจ็ด นะคะ ก็คือนอกจากที่เขาจะกำหนดไว้ในกฎหมายแม่บทแล้ว เขาก็มีวงเล็บ สิบเจ็ด ว่าทำให้ให้ไปดูต่อที่กฎหมายลูกนะนะคะ ก็คือเงินได้ตามที่จะได้กำหนดยกเว้นโดยกฎกระทรวง ก็คือเงินได้ที่ยกเว้นนะคะ เขาจะกำหนดยกเว้นไว้ให้ตามมาตรา สิบสอง เนี่ยนะ แต่จะกำหนดในกฎกระทรวง ซึ่งอยู่ในกฎกระทรวง ถ้าสำหรับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะ ก็จะอยู่ในกฎกระทรวงฉบับที่ หนึ่งสองหก นี้เลย ดังนั้นถ้าเกิดเราดู เฮ้ย เราต้องการหาเงินได้นี้ยกเว้นหรือเปล่า ยกเว้นหรือเปล่า เราไปดูสองที่เลย หนึ่ง มาตรา สี่สิบสอง สอง กฎกระทรวง หนึ่งสองหก นะคะ จะมีระบุไว้เยอะมากนะคะ ตัวแรกกฎกระทรวงฉบับที่ หนึ่งสองหก นะ วงเล็บสี่ เงินได้ส่วนที่เป็นค่ารักษาพยาบาลที่นายจ้างจ่ายให้ หรือจ่ายแทนลูกจ้าง เป็นค่ารักษาพยาบาลสำหรับ สำหรับสอง สองกลุ่มนะ กลุ่มที่หนึ่งก็คือ การรักษาพยาบาลในประเทศ ตรงนี้ให้ทั้งลูกจ้าง สามีภรรยา บุพการี หรือผู้สืบสันดาน ซึ่งอยู่ในความอุปการะเลี้ยงดูของลูกจ้างด้วย ทั้งนี้เฉพาะสำหรับการรักษาพยาบาลที่กระทำในประเทศไทย อันนี้ก็คือวงเล็บหนึ่งนะคะ วงเล็บหนึ่งนะ สามีภรรยา ดังนั้นตรงนี้ตรงสมรสเท่าเทียมก็ใช้ได้ด้วย ถูกไหมคะ เพราะอยู่ภายใต้นิยามคำว่าสามีภรรยา วงเล็บขอไข่นะคะ ก็คือกรณีที่ไปรักษาพยาบาลที่ต่างประเทศ ค่ารักษาพยาบาลที่ต่างประเทศอันนี้ค่ะ ให้เฉพาะลูกจ้างนะ ให้เฉพาะลูกจ้าง และก็ต้องเป็นการไปเพื่อการปฏิบัติตามหน้าที่เป็นการครั้งคราวด้วย ดังนั้นนะคะ กฎกระทรวงฉบับที่หนึ่งสองหกตัวนี้วงเล็บสี่จึงบอกว่าอะไรคะ ยกเว้นถ้าบริษัทเนี่ยจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ลูกจ้าง ภรรยา บุพการี พ่อแม่ผู้สืบสันดานบุตร ตรงเนี้ย ยกเว้นเงินได้ บริษัทมีสวัสดิการอ่าจ่ายให้นะ จ่ายให้ค่ารักษาพยาบาล ตรงนี้ไม่ต้องนำมารวมเป็นเงินได้พนักงานนะคะ ยกเว้นเงินได้พึงประเมิน แล้วก็กรณีที่สองค่ารักษาพยาบาลต่างประเทศสำหรับลูกจ้างกรณีไปทำงาน อ่ะกฎกระทรวงฉบับที่หนึ่งสองหกวงเล็บสามสิบสี่ไม่อ่านมาตราสิบสองวงเล็บสิบเจ็ดแล้วนะตอนนี้มันจะเหมือนกันหมดเราย่อยไปที่กฎกระทรวงแล้วสำหรับวันนี้นะคะ วงเล็บสามสิบสี่เงินได้ที่คำนวณได้จากมูลค่าของเครื่องแบบซึ่งลูกจ้างที่ได้รับจากนายจ้างจำนวนคนละไม่เกินสองชุดต่อปีก็คือเวลาที่นายจ้างให้ใส่เครื่องแบบอะค่ะนายจ้างให้ชุดหรือว่าให้เสื้อบริษัทตรงเนี้ยถ้าไม่เกินสองชุดต่อปีไม่ต้องถือเป็นเงินได้พนักงานนะคะก็คือไม่ต้องนำไปคำนวณเป็นเงินได้พึงประเมินนั่นเอง นะคะและเสื้อนอกด้วยได้เสื้อนอกอีกคนละไม่เกินหนึ่งตัวเช่นเสื้อสูทเสื้อแจ็คเก็ตเสื้ออ่าสูทอ่าเครื่องแบบชุดไทยพระราชทานเสื้ออ่า เสื้อที่เป็นเสื้อคลุมก็คือทั้งหมดอะค่ะเป็นเสื้อนอกทั้งหมดตรงเนี้ยก็คืออยู่ใน เอ่อกลุ่มของเสื้อนอกดังนั้นแสดงว่าปีหนึ่งเราได้อะไรบ้างคะได้สองชุดเนาะเครื่องแบบสองชุดแล้วก็เสื้อนอกหนึ่งตัวนั่นเองตรงนี้จะไม่ถือเป็นเงินได้แต่ถ้าเกิดให้สามชุดได้ไหมได้ชุดที่สามถือเป็นเงินได้นะคะแล้วก็เครื่องแบบการให้ชุดนะคะสองชุดเนี่ยไม่รวมพวกเครื่องประดับเนาะเงินทองคำทับทิมไม่รวมชุดชั้นในไม่รวมรองเท้านะคะก็คือเป็นเสื้อกับกางเกงเสื้อกับกระโปรงอะไรเป็นเสื้อผ้าจริงๆนะคะตรงนี้คือวงเล็บสามสิบสี่ วงเล็บสามสิบห้าค่ะ Provident Fund เงินที่จ่ายให้กับ เงินได้ที่ลูกจ้างจ่ายเป็นเงินสะสมเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็คือ Provident Fund นะคะตรงนี้ยกเว้นเงินได้ไม่เกินร้อยละสิบห้าของค่าจ้างเฉพาะส่วนที่เกิน หนึ่งหมื่น บาทแต่ไม่เกิน สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะคะอืม ตรงนี้ก็คือ สามารถเอามายกเว้นได้ก็คือเวลาเราไปคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะเรามีเงินได้เท่าไหร่ไม่รู้ล่ะเรามาหักหักเงินที่เราอะสะสมเข้า Provident Fund เหมือนรัฐบาลก็พยายามสนับสนุนให้เราเก็บเงินเนาะให้ดังนั้นเนี่ยเงินที่เราสะสมไปเนี่ยค่ะ จะสามารถยกเว้น ภาษีได้ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของของเงินได้ทั้งหมด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่เกิน ห้าแสน นะคะแต่ในกฎกระทรวงหนึ่งสองหกเนี่ยเขาจะพูดว่าเฉพาะส่วนที่เกิน หนึ่งหมื่น แต่ไม่เกิน สี่แสน เพราะอะไรเพราะ หนึ่งหมื่น เดี๋ยวมันจะไปอยู่ในค่าลดหย่อนนะคะดังนั้นรวมแล้วพอเกิน หนึ่งหมื่น ปุ๊บก็มาอยู่ที่เงินได้รับการยกเว้นนะคะเงินได้พึงประเมินที่ได้รับการยกเว้นในจึงเขียนว่าส่วนที่เกิน หนึ่งหมื่น แต่ไม่เกิน สี่แสนเก้าหมื่น ก็คือ สี่แสนเก้าหมื่น บวก หนึ่งหมื่น ที่อยู่ในลดหย่อนก็เลยเป็น ห้าแสน นะคะอันนี้วงเล็บสามสิบห้าวงเล็บสามสิบหกค่ะเงินหรือผลประโยชน์ใดๆที่ได้จากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็คือพอเราเอาเงินเข้าไปฝากในแต่ละปีเนาะเขาให้หักและที่เราสะสมเขาให้หักเพิ่มให้ลดหย่อนให้ยกเว้นเพิ่มวงเล็บสามสิบหกก็คือ เมื่อเราสะสมสะสมสะสมไปเรื่อยๆ พอถึงเวลาเราเอาเงินออกจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพค่ะ เราก็จะได้เงินหรือผลประโยชน์ที่ได้รับ เนื่องจากเราออกจากงานหรือเสียชีวิตหรือทุพพลภาพนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมีเงื่อนไขว่ามีอายุต้องไม่ต่ำกว่า ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์นะคะ ตรงเนี้ยก็จะได้รับยกเว้น แสดงว่าถ้าเกิดออกตอน สี่สิบห้า วงเล็บ สามสิบหก นี้จะไม่ได้รับยกเว้นนะ ต้องเอาเงินที่ได้จาก Provident Fund เนี่ยไปสมทบไปรวมคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาด้วย ขอไข่เงินหรือผลประโยชน์ใดๆ ตัวเนี้ยถ้าได้ก่อนอายุครบ ห้าสิบห้า เขาก็ยังมีใจดีนะ เขาก็ยังมีเพิ่มให้ว่า แต่ถ้าคุณได้ก่อนอายุ ห้าสิบห้า นะ แต่ตอนที่คุณออกจากงานน่ะ คุณไม่เอาออก คุณยังคงค้างไว้ หรือย้ายกองก็ได้ไป อาร์ เอ็ม เอฟ อะไรแบบเนี้ย ตรงเนี้ยก็จะยังถือว่ายังอยู่ในหลักเกณฑ์อยู่ ก็จะได้รับยกเว้นไม่ต้องรวมคำนวณเพื่อเสียภาษีเงินได้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวพอถึงเวลาตอนเอาออกมันจะไปเอาออกตอนไม่ไม่เกิดไม่ต่ำกว่า ห้าสิบห้า ก็คือเข้าวงเล็บกอไก่นั่นเองนะคะ อ่า ต่อมาวงเล็บ ห้าสิบเอ็ด ค่ะ เงินชดเชยการเลิกจ้าง เงินชดเชยนะคะ วันนี้ถ้าเราถูกเลิกจ้างเนาะ วันนี้ถ้าเราถูกเลิกจ้างเนี่ย ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานเขาก็จะมีบอกว่าทำงานกี่ปี ทำงานได้รับเงินเลิกจ้างกี่บาทกี่เดือนอะไรนะคะ กี่วันเขาก็จะมีกำหนดเอาไว้นะคะ ตัวเงินเลิกจ้างตรงนี้ค่ะ ตามกฎหมายแรงงานเนี่ย จะได้รับยกเว้นเงินได้พึงประเมิน ไม่ต้องรวมเป็นเงินได้พนักงานนั่นเองนะคะ แต่คราวนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เขาไม่รวมเงินที่ได้รับเพราะเหตุเกษียณอายุหรือสิ้นสุดสัญญาจ้าง ก็คือลาออกจากงานเอง ถึงเวลาสิ้นสุดสัญญาจ้าง เราทำสัญญาจ้างสามปี ถึงเวลาสิ้นสุดสัญญาจ้าง หรือลาออกจากงานเอง หรือเกษียณอายุ ตรงนี้ถึงแม้จะได้รับเงินชดเชยตามกฎหมายแรงงานก็ตาม ก็จะไม่ได้รับยกเว้นเงินได้พึงประเมินนะ ต้องเอาไปรวมคำนวณ แต่ถ้าไม่ใช่ก็คืออ่าเราอ่าบริษัทประสบปัญหาเศรษฐกิจให้ออกได้รับเงินชดเชยตามกฎหมายแรงงาน ตรงเนี้ยได้รับยกเว้น ได้รับยกเว้นไม่ต้องรวมเป็นเงินได้พนักงานนะคะ แต่ติ่งที่สองก็คือทั้งนี้เฉพาะค่าชดเชยส่วนที่ไม่เกินค่าจ้างของการทำงาน สี่ร้อย วันสุดท้าย แต่ไม่เกิน หกแสน บาท ก็คือเราต้องเอาคอยคำนวณรวมด้วยนะว่าอ่ะณวันที่เราออกอะค่ะ เราได้เงินเดือนเท่าไหร่ สมมุติได้เงิน ห้าแสน โอ้โห รวยเนาะ ได้เงิน ห้าแสน เราคำนวณไปเลยค่ะว่าไม่เกิน สี่ร้อย วันสุดท้าย แต่ต้องไม่เกิน หกแสน บาท ก็คือเรามีแม็กอยู่สองแม็ก ถ้า สี่ร้อย วันสุดท้ายคำนวณออกมาแล้วเกิน หกแสน ได้ หกแสน ถ้า สี่ร้อย วันสุดท้ายคำนวณออกมาแล้วไม่เกิน หกแสน ได้ตามจริง ได้ตามจริงก็คือไม่เกิน สี่ร้อย วันนะคะ ต่อมาวงเล็บ ห้าสิบสาม ค่ะ ดอกเบี้ยเงินกู้ยืมนะคะ อันนี้ก็คล้ายๆกับ Provident Fund เมื่อกี้นะ จะมีแบบส่วนหนึ่งอยู่ในลดหย่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ก็คือเขาบอกว่าเงินที่เราเนี่ยจ่ายดอกเบี้ยจากการกู้ยืมให้ธนาคารหรืออะไรต่างๆนะคะ เพื่อการซื้อเช่าซื้อหรือสร้างอาคารที่อยู่อาศัยเนาะ แล้วเราเอาอาคารที่อยู่อาศัยนั้นนะไปจำนองรับประกันการกู้ยืม ก็คือกู้ซื้อบ้านนั่นเองนะคะ ดอกเบี้ยจากการกู้ซื้อบ้านตรงเนี้ยเราก็ได้ตามจำนวนที่จ่ายจริงนะคะ แล้วก็ในส่วนที่เกิน หนึ่งหมื่น แต่ไม่เกิน เก้าหมื่น ดังนั้นเมื่อบวกกับลดหย่อน ลดหย่อนที่จะมีอีก หนึ่งหมื่น บาท บวกตรงนี้ไม่เกิน เก้าหมื่น ดังนั้นดอกเบี้ยบ้านเราก็ใช้ ยกเว้น เราก็ใช้ยกเว้นไม่ต้องนำไปนำรวมคำนวณทั้งหมดเนี่ยบวกลดหย่อนด้วยเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะคะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะในส่วนของวันนี้เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไป ในเงินได้ที่ยกเว้นภาษีในกฎกระทรวงหนึ่งสองหกเรายาวเหมือนกันเนาะดังนั้นเดี๋ยวขอตัดไปเป็นอีกวันหนึ่งด้วยนะคะ ขอต่อมาตรา สี่สิบสอง อีกวันหนึ่งอย่างไรตั้งเป้าหมายเรียนด้วยกันวันละมาตรากับ Tax-EZ นะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เราเรียนไปด้วยกันมาทำให้เรื่องภาษีเป็นเรื่องง่ายด้วยบริการของ Tax-EZ ค่ะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ